ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้มีข่าว เรื่องของชาวบ้านที่ทุกข์หนักเรียกว่าทุกข์ของชาวบ้าน ซึ่งเป็น เรื่อง ที่ไม่ควรจะมองข้ามสำหรับคนที่ งัดแงะ ข้าวของตาม บ้านเช่าห้องเช่า หรือ ตามบ้าน จัดสรรต่างๆซึ่งปัญหาเหล่านี้ เจ้าหน้าที่บางส่วนนะครับ ก็ยังที่กำลังดำเนินการยังแก้ไม่จบ นะครับวันนี้ก็เลยมาเห็นใจท่าน คุณเจอีทนะครับที่เป็นที่เคารพเป็นสตรีนักบุญเป็นสตรีนักต่อสู้ผู้ที่ทำค้าขายทุเรียนบ้านปากแซง ของจังหวัดนครราชสีมาจันทบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว แห่งหนึ่ง ซึ่งคุณเจษเป็นสตรีที่ต่อสู้เลี้ยงลูกและด้วยการ ยึด การค้าขายมาโดยตลอดและมีใจเมตตา กรุณา ทำบุญทุกครั้งไม่ว่าพระภิกษุสงฆ์จะมาผ่านไป คุณอีทมักจะทำบุญเสมอ และก็สร้าง บุญสร้างโรงทานมากมาย ซึ่ง ปัญหาการที่คุณยีท ได้ถูกงัดแงะเสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้าที่เรียกว่า เสื้อผ้าที่เป็นชุด สตรีไทยชุดไหมไทยชุด ความบันเทิงของนักร้องและของแดนเซอร์ซึ่งเป็นเสื้อผ้าที่เก็บไว้และให้เช่า ซึ่งเธอยามทุกข์ยากต่างๆสมัยหลายสิบปีเนี่ย เธอก็เป็นผู้คนหนึ่งที่มีจิตใจส่งเสริมศิลปินนักร้องมากมายในจังหวัดจันทบุรีครับ ในฐานะผมคนหนึ่งที่คุ้นเคยกันมา 40 ปี และ ได้ ติดตามและก็ให้กำลังใจเธอมาตลอด วันนี้จึงฝากเจ้าหน้าที่นะครับว่า เรื่องอย่างนี้ ในขอดสานนท์ที่พักที่เป็นที่พักเก่าแก่ ของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งเมื่อวันที่ 18 เนี่ยวันจันทร์เนี่ย ประมาณสัก 10:30 น.นะครับ ตอนเช้าก็กลับไปที่ห้องเสื้อผ้าหายเกือบ400กว่าตัวทั้งโทรศัพท์ หาย2เครื่องพัดลมมิตาชิ1เครื่องเข็มกัดนักขายเงินล้าน1ชิ้นและเข็มกัดเพชร กางเกงชุดยืด ขาขาวขาสั้นเป็นชุด แต่งกายกระโปรงสี แฟชั่นผ้าไหมต่างๆซึ่งเป็นผ้าที่ทุกคนสามารถเอาไปเช่าได้นะครับซึ่งสร้างความเสียหายแก่เธอซึ่งของเหล่านี้ที่เก็บไว้ในคอร์ดที่พักของคอร์ดสานนท์ซึ่งเป็นคอร์ดที่อยู่กันมา30กว่าปี ซึ่งเรารู้จักเธอดีและเธอเป็นคนที่ขายเขาอยากให้ ทุกอย่างเนี่ย ประคองชีวิตไปด้วยดี บางครั้งก็ไม่ได้ขายเสื้อผ้าบางครั้งก็ไม่ได้เช่า แต่เธอก็ยังอนุรักษ์และเก็บไว้ให้สำหรับคนที่ต้องการมาซื้อ นะครับแต่ด้วยเหตุนะครับที่มาเจอปัญหาอย่างนี้เข้า ซึ่งเธอก็ กลับ ทำอะไรไม่ถูก นะครับซึ่งถือว่า เป็นเรื่องที่อยากจะฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานะที่ได้มีการแจ้งความนะครับเมื่อวันที่18เนี่ย นะครับซึ่งเป็น สิ่งที่ เธอได้เก็บสะสมและทั้งเสื้อผ้าเนี่ยเป็นเสื้อผ้าชุดต่างๆเป็นเสื้อผ้าที่มีราคา นะครับผมว่าเรื่องดังนี้เจ้าหน้าที่อย่านิ่งนอนเฉยหรือ รับแจ้งแล้วไม่ดำเนินการนะครับปล่อยให้คนพวกโจรพวกที่แอบ ที่ได้ใจ ก็ยังหวังนะครับงัดแงะ ขโมย สิ่งของต่างๆเหล่านี้ นะครับมากมาย ซึ่ง เธอก็อยากจะฝากนะครับว่าทุกของเธอเนี่ยกว่าจะขายทุเรียนไหนจะต้องมา เลี้ยงดูลูกจนโตก็จริงแต่เธอต้องไปทำบุญกว่าที่จะไม่อยากจะทอดทิ้งหรือทิ้งร้านค้าเซ้ง นะครับร้านค้าแปลกแซงเนี่ยเป็นร้านค้าที่เก่าแก่ ซึ่งตักอยากเธออยากจะเซ้งเธออยากจะยุติแต่ก็ทิ้งไม่ได้ ดังนั้นมาเจอปัญหาเสื้อของข้าวของหายในห้องเนี่ยกลับเป็นทุกข์หนักจึงเรียกได้ว่า เป็นเรื่องที่อยากจะให้ร้อยตำรวจโทเนี่ย เทิดบุญหานะครับซึ่งผมยังกำลังจะติดตามโทรหาอยู่ว่าเรื่องคดีอย่างนี้ จะปล่อยหรือไม่หรืออย่างไร นะครับซึ่ง ทางชาตรีศรีชัยเดชเนี่ยรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองจันทบุรีเนี่ยจะดำเนินการไง จะติดตามยังไงรับเรื่องอย่างเดียวหรืออย่างไร หรือจะแช่ไว้หรือดองไว้คดีต่างๆในเขตจังหวัดจันทร์ก็แช่ไว้เยอะเหมือนกันแต่ไม่อยากจะกล่าว นะครับหรือแช่ไว้นะครับเพื่อ รอตำแหน่งเพื่อ จะผ่านไปให้คดีนั้น หายไป ดังนั้นฝากนะครับถ้าอย่างไงนะครับเรื่องนี้ ท่านผู้ที่รับผิดชอบในการรับแจ้งความเนี่ย นะครับผมอยากจะฝากนะครับว่า ในเขตพื้นที่ ห้องพักสานนท์คอร์ทเนี่ยเป็นที่พักที่ใครก็รู้จักดี นะครับซึ่งสร้างความเสียหายนับล้านกว่าที่เธอจะหามาได้ ดังนั้นผมอยากจะฝากให้เจ้าหน้าที่ถ้าหากไม่ดำเนินการคดียังเงียบ นะครับผมในฐานะสื่อนายกสมาคมสื่อพิมพ์สื่อสารชน ภูมิภาค และพลังไทยทีวีนิวข่าวและทันข่าวนิวทีวีออนไลน์จะดำเนินการติดตามท่าน ผู้บัญชาการภาค2ซึ่งผมตั้งศูนย์ข่าวใหญ่ที่พัทยา นะครับชลบุรี ซึ่งผมก็จะต้องให้ติดตามเรื่องนี้ที่ เจ้าหน้าที่ร้อยตำรวจโท ได้รับเรื่องนะครับซึ่งร้อยตำรวจเอกชาตรีศรีชัยเดชเนี่ยรับเรื่องไปแล้วจะดำเนินติดตามอย่างไรสืบอย่างไรเพราะอย่างน้อยนะครับคนใกล้ชิดหรือคนเจ้าของห้องเปลี่ยนกุญแจอย่างไร หรือคนที่ เข้ามาห้องแล้วมี เกี่ยวกับ คดีต่างๆที่แอบมาพักที่ห้อง นะครับอันนี้เราต้อง ขอความร่วมมือจากเจ้าของห้องนะครับให้ความร่วมมือ เพราะว่าเรารู้จักกันดี เราจึงฝากนะครับเป็นทุกข์ใจแก่เธอ เธอไม่สามารถจะทำอะไรต่อนะครับเธอชื่อว่าอารีเผาจันทร์หรือเจอีทอารีเผาจันทร์เนี่ยใครก็รู้จักนะว่าเจอีทเจอีท คือเป็นคนที่ง่ายๆ นะฮะเป็นคนที่ใจบุญมีความเมตตาดังนั้นผมจึงอยากจะช่วยเหลือสตรีนักต่อสู้ผู้นี้ให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อติดตามดำเนินคดีที่ต้องเอาของเธอมาคืนเธอก็ยังระบุนะว่าใครเอาของมาแล้วก็ต้องมาคืนรู้นะว่าใครไป นี่เธอก็ยังเปิดเผย ต่อเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชน ดังนั้นเธอระบายความรู้สึกเขียนมาร้องมาทาง นายกวินัย นะครับสมาคมหนังสือพิมพ์ที่รู้จักกันดีผมบก.ติ๊กพลังไทยทีวีนิว ที่ อยู่ในพื้นที่จันทบุรีและพื้นที่ตลาดจันทร์ระยอง ซึ่งก็มีหัวหน้าศูนย์ต่างๆนะครับจะทำข่าวก็แจ้งข่าวมาในพื้นที่จะเกิดปัญหาของชายแดนต่างๆเนี่ย เราก็ยังประสานงานข่าวโดยตลอดนะครับหากเจ้าหน้าที่นะครับ ได้อ่านคลิปนี้และดูข่าวคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากท่านนะครับร้อยตำรวจเอกชาตรีชัยเดชนะครับให้ท่าน ผู้ที่มีตำแหน่งระดับสปปราบสอบสวนเนี่ยวัดสอบสวนเนี่ย ต้องดำเนินการขาด นะครับผมถือว่า เราไม่เรียกว่าแช่ดองเพื่อหาเลื่อนคอยรับตำแหน่งต่อไปนะครับจึงฝากไว้เพียงข่าวเท่านี้ของทุกชาวบ้านที่อยากจะให้เจ้าหน้าที่ได้ติดตามคนร้ายให้ถึงที่สุดก็ฝากข่าวด้านนี้นะครับหากท่านใดนะครับมีเรื่องทุกข์ใจหรือข่าวทุกข์ใจนะครับก็สามารถติดต่อในท้ายคลิปได้นะครับถึงปัญหาเรื่องที่ดินสวมสิทธิ์เรื่องปัญหาเรื่องการ เรื่องที่ดินต่างๆที่มีปัญหานะครับในระบบของการแก้ไขสปก.ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งข่าวมีผู้คนครอบครองที่ดินมากมายของจังหวัดจันทร์ก็มีนะครับดังนั้นก็ฝากนะครับท่านผู้ชมที่มีความทุกข์ใจหรืออยากจะแจ้งมาโดยตรงก็ ต่อท้ายคลิปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดี ทุกท่านครับสวัสดีครับ